หลุดพ้นได้ค่ะ ปฏิบัติธรรมหลุดพ้นได้ ถ้ายังเกิดอยู่ เป็นอะไรก็ทุกข์อยู่ค่ะ โอ้ย นี่แหละ เป็นมดก็ทุกข์ ทุกข์ ทุกข์มดค่ะ ทุกข์เพราะหิว เพราะกิน เพราะยาก แม้เป็นมด เป็นนก เป็นหมู เป็นเป็ด เป็นไก่ เขาก็ยังยาก อยากกินนั่นกินนี่ หิว มันหิว มันกลับมารู้สึกตัวนั่นแหละค่ะ ดีที่สุด กลับมารู้สึกตัวมากๆ บ่อยๆ ค่ะ นี่แหละ ทีนี้สำหรับผู้ที่ปฏิบัติแล้ว พอจะมีสมาธิแล้ว พอจะเห็นความเป็นจริงแล้ว ก็ทำต่อไป ทำอันเก่านี่แหละค่ะ เราเคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น เคยดูลมหายใจก็ดูลมหายใจไปค่ะ เคยพุทโธ พุทโธ พุทโธ ก็พุทโธไปค่ะ นี่แหละ สร้างกำลังให้มากขึ้น ปฏิบัติธรรมบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ สร้างกำลังของสติ ให้มีกำลังมากขึ้น แค่นี้เอง แต่ส่วนมากก็จะหลงวนอยู่ ว่าปฏิบัติธรรมคือหยัง หาค่ะ หาค่ะ แม่ชีนี่ละ แต่ก่อน หาไปวัดนั้นวัดนี้ไปหาค่ะ ไปหาธรรมะ เพราะว่าบ่จักว่าอะไรคือธรรมะ นี่แหละค่ะ แม่ชีถึงอยากเว้าให้ฟัง ว่าธรรมะบ่ได้อยู่ไสค่ะ อยู่ที่นี่ อยู่ที่กายกับใจนี้ แล้วทำยังไงจะเห็น จะรู้ว่าธรรมะเป็นยังไง ก็กลับมาที่รู้สึกตัว นี่แหละค่ะ เริ่มแล้ว กลับมารู้สึกตัว พุทโธ พุทโธ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ คือธรรมะ นี่แหละค่ะ คือจะเห็นมากขึ้น มากขึ้น เห็นในความเป็นจริงมากขึ้น นี่แหละ โอ้ย ไปวัดนั้นวัดนี้สารพัดที่จะไปค่ะ ไปหาธรรมะ อยากได้บุญ บ่จักว่าบุญคืออะไร นี่แหละค่ะ อันที่จริงแล้ว ก็ถ้าเราไปปฏิบัติธรรม สะสมบารมี บารมีคือหยังคะ สงบ มีสมาธิค่ะ ไปฝึก ไปฟังครูบาอาจารย์มาค่ะ แล้วก็ทำตามครูบาอาจารย์
ต้องปฏิบัตินานแค่ไหนคะ ถึงจะหลุดพ้น
ตามกำลังค่ะ แล้วก็ตามบุญวาสนานั้นค่ะ ด้วยตามกำลังค่ะ จะเว้าบ่ได้ว่าหลายปีหลายเดือน กี่ปีกี่เดือน บางคนบางท่านเขาก็ 10 ปี 20 ปี 30 ปี แล้วแต่ค่ะ บางคนก็เร็วค่ะ บางท่านก็ 5 ปี 6 ปี ปีเดียว วันเดียว เหมือนหลวงตาเยือนค่ะ ไม่ถึงอาทิตย์เลยค่ะ นั่นคือท่านทำมาแล้ว มามากแล้ว ท่านใกล้จะจบแล้ว เข้ามาเกิดใหม่ ก็เลยต่อเลย นี่แหละถึงอยากให้ทุกดวงจิตต่อไว้ ทำไว้ค่ะ ทำไว้ เราจะไม่สนใจว่าวันไหนปีไหนเดือนไหน ขอให้ได้ทำ บ่ได้บอกค่ะ เพิ่นบ่ได้บอกค่ะ ว่าจะกี่ปีกี่เดือน ตามกำลังนั้น ตามเหตุและปัจจัยค่ะ
ต้องมีก็
ค่ะ ถ้าเราทำถูกค่ะ เราเดินมรรคถูก ก็ไม่นานละค่ะ เดินมรรคถูกคืออย่างคะ เดินตามทาง เดินเอาสติกลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธค่ะ กลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธนี่แหละค่ะ ทำกับข้าวอยู่ก็พุทโธพุทโธ มีความพยายามค่ะ มีศรัทธาที่จะทำค่ะ เดี๋ยวก็เห็นผลค่ะ ก็เห็นผลคืออย่างคะ เป็นสมาธิ รู้สึกว่าจิตนี่สงบ รู้สึกว่าแต่ก่อนมีแต่ความโกรธ ความโลภ ความหลง แต่ตอนนี้น้อยลง รู้สึกว่าอะไรก็น้อยลงค่ะ ความอยากก็น้อยลง ความยึดก็น้อยลง นั่นแหละค่ะ เริ่มเห็นผล นี่แหละค่ะ จะเห็นผลไปเรื่อยๆค่ะ เพราะการปฏิบัตินี้คือพัฒนาจิตค่ะ ปฏิบัติธรรมไม่ได้คิด ไม่ได้มีอะไรนะคะ พัฒนาจิต เพื่อให้กิเลสมารนี่มันลดลงน้อยลงน้อยลง ถ้ายังมีเจ้ากิเลสมารนี่อยู่ก็ยังบ่จบละค่ะ จะรู้เองว่ามันหมดไปมากน้อยขนาดไหน ไปตามกำลังนั้น ก็คือสร้างพระธรรมขึ้นมา มาสู้กัน มาชะล้างเจ้ากิเลสมารนี้ ปฏิบัติธรรมหลุดพ้นคือหยัง กิเลสนี้หมดไปค่ะ กิเลสคือค่ะ อารมณ์ อารมณ์โกรธโลภหลงค่ะ ความยึดความอยากนั้น น้อยลง น้อยลงแล้วก็หมดไป นั่นแหละค่ะ ผู้หลุดพ้น ท่านผู้หลุดพ้นก็คือ ท่านตัวยึดตัวอยากท่านหมดไปค่ะ ตัวกิเลสตัวโกรธโลภหลงนี่หมดไป หนีไป หมดแล้วถึงจบ เราจะรู้ได้เฉพาะเราตอนปฏิบัตินี้ ตอนแรกกลับมารู้สึกตัวก่อน สร้างกำลังก่อน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูฝึกนั่งสมาธิฟังแม่ไปด้วยค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ ขอให้มีพลังมากๆค่ะ แม่ชีเป็นกำลังเสริมให้นะคะ ค่ะ แม่ชีมาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ทำค่ะ ทำเลยค่ะ แล้วก็เราต้องสร้างกำลังค่ะ กลับมารู้สึกตัวค่ะ ถ้าอยู่กับลมหายใจก็นั่งสมาธิก็ดูลมหายใจเข้าออกต่อไป อยู่กับลมหายใจเข้าออกเข้าออก หรือพุทโธพุทโธต่อไปค่ะ เดี๋ยวมันก็คิดไป แล้วก็กลับมาพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ที่ลมหายใจต่อไปค่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ปฏิบัติใหม่ค่ะ เริ่มมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น ก็จะอยู่กับพุทโธนาน จะอยู่กับลมหายใจนานนาน แล้วมันก็ออกไปค่ะ แล้วก็นานนานแล้วก็ออกไปค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวนานเข้านานเข้ามีกำลังมากเข้า ต่อไปนั่งปุ๊บเพิ่นก็จะเย็นสบายค่ะ เหมือนว่าไม่ได้คิดเลยค่ะ อันที่จริงคิดนั้นเพิ่นคิดไม่ได้เพราะกำลังของสมาธิมาแล้ว มากแล้ว แข็งแรงแล้วค่ะ แต่ถ้าปฏิบัติใหม่นี่ก็อยู่กับลมหายใจไป พุทโธ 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 ถ้าเราอยู่กับลมหายใจหรือว่ากับพุทโธได้นาน นั่นคือสมาธินานแล้ว คือเริ่มมีกำลังมากขึ้นค่ะ ได้นาน 1 นาที 2 นาที 3 นาที แล้วก็มันก็ไปค่ะ ไปแล้วก็กลับมารู้สึกตัว ไปแล้วก็กลับมารู้ นี่แหละค่ะ คือกับปฏิบัติแล้ว ทำสมาธิแล้วค่ะ บ่แม่นนั่งเข้าไปแล้วปุ๊บ อยากให้สงบ กดไว้ ทับไว้ คิดอะไรก็ไม่คิด ทับไว้ค่ะ กลับมารู้สึกตัวมันก็ดับแล้วค่ะ ทำสบายค่ะ บ่ต้องกด ถ้ากดแน่นกดทับอยากให้เขาสงบ มันทุกข์ค่ะ เดี๋ยวก็อยากเลิก เดี๋ยวก็บ่อยากทำ โอ๊ย ไม่สงบ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ทำให้สงบก่อนค่ะ ให้เห็น ให้เห็นลมหายใจ เอาสติตั้งไว้ที่ลมหายใจเข้าออก เข้าออก เข้าออก แล้วมันก็ลืม มันก็ไป มันคิดออกไป แต่ว่าบ่เห็นว่ามันคิดค่ะ เพราะว่ากำลังเราไม่พอ ก็บ่เห็นว่ามันคิด อ๋อ รู้แต่ว่า อ๋อ ลืมพุทโธ ก็กลับมาพุทโธ พุทโธ พุทโธใหม่ค่ะ แล้วมันก็ไป ลืมพุทโธ แล้วก็กลับมาพุทโธ พุทโธเนี่ยค่ะ ทำนานไปนานไปจะเห็นว่ามันออกไป โอ้ย มันออกไปนี่เอง มันไปเที่ยวนี่เองค่ะ นั่นแหละจะเห็น ถ้ากำลังมากแล้วจะเห็นมันคิดออกไป คิดออกไปนานกว่าจะเห็น บางทีกำลังยังไม่พอ กำลังมากขึ้นก็จะเห็นไวขึ้น ไวขึ้น บางที อ๋อ มันไปอุดร ถึงอุดรแล้วค่ะ ถึงจะรู้สึกตัวค่ะ ต่อไปกำลังมากขึ้น มากขึ้น โอ้ย ยังไม่ถึงอุดร แค่นครพนมนี่ก็รู้สึกตัว นั่นแหละค่ะ จะกระชับเข้าเรื่อยๆ ด้วยกำลังของสติ แล้วก็สมาธิ นี่นะคะ จะเป็นสมาธิไวขึ้น ด้วยกำลังของสติมากๆ นี่แหละค่ะ สร้างอันนี้ก่อนค่ะ สร้างกำลังสติก่อน แล้วมีสมาธิ และปัญญาถึงจะเกิด ทำไปค่ะ กี่เดือนกี่ปีเราก็จะทำไป เราจะทำไปจนลมหายใจสุดท้ายดับไป ตายแล้วก็มาแล้วไปก็ไปเกิดชาติใหม่ก็ต่อใหม่ ถ้าได้เป็นมนุษย์ ของดีค่ะ ที่เราทำไว้บ่ได้สูญไปไสค่ะ ยังเหมือนเดิม อยู่ในกล่องนี้ละค่ะ กล่องวิญญาณ กล่องเมมโมรี่ ดวงจิต นี่แหละค่ะ อยู่ในนี้แล้ว ทำอะไรไว้ก็อยู่ที่นี่แล้ว บาปและบุญก็อยู่ที่นี่ เก็บไว้แล้ว ธรรมชาติเขาเก็บให้ค่ะ ใครบ่ได้เก็บ เราไม่รู้ตัวว่าเราเก็บนะคะ คิดไม่ดี ธรรมชาติก็เก็บไปแล้วใส่กล่องตรงนี้ คิดดีก็เก็บแล้ว ไปทำบุญที่ไหนเก็บแล้ว ทำบาปที่ไหนเก็บแล้ว นี่แหละ เก็บใส่กล่องเมมโมรี่นี้ เก็บใส่ดวงวิญญาณนี้ เก็บใส่จิตดวงนี้ นี่แหละค่ะ ทุกอย่างธรรมชาติเก็บให้ มิฉะนั้นเห็นไหมคะ เกิดมาแล้ว เดี๋ยวก็เจอนั่น เดี๋ยวก็เจอนี่ ทั้งๆ ที่ไม่ได้ทำอะไรไว้ ทำดีชาตินี้ แต่ก็ต้องเจออุปสรรค ด้วยบุญและกรรมที่ทำมา มีเหตุในอดีตชาติ มีผลชาตินี้ค่ะ บางคน โอ้ย ดี ดี เป็นคนซื่อ เป็นคนดี แต่มีแต่เรื่องแต่ราว มีแต่คนใส่ร้าย มีแต่เรื่อง มีแต่อุปสรรค เพราะว่าอดีตชาติเคยทำมา เหตุในชาตินั้นมีผลชาตินี้ค่ะ นี่แหละถึงให้สร้างเหตุในชาตินี้ กลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธเลย สร้างเหตุดี นี่แหละเหตุดี เหตุตัดภพตัดชาติตัดเวรตัดกรรม นี่แหละค่ะ นั่นแหละ ถึงจะว่าสร้างเหตุดีคือกลับมารู้สึกตัว นั่นแหละค่ะ กลับมารู้สึกตัวทีใดนั่นสร้างเหตุดีแล้ว เหตุดีผลก็ดีล่ะค่ะ เกิดมาชาตินี้ผลก็ดีค่ะ บางคนทำไมเขามีผลดีชาตินี้ เขาสร้างเหตุดีไว้ นี่แหละค่ะ บ่หายไปไหนค่ะ ทำอะไรไว้ได้อย่างนั้น เหมือนเงาตามตัวค่ะ เหตุ มีเหตุอย่างไร สร้างเหตุอย่างไรได้ผลอย่างนั้น ถ้าเรากลับมารู้สึกตัวทีไร ปฏิบัติแล้วค่ะ พุทโธ พุทโธ ปฏิบัติแล้วค่ะ นี่ล่ะ เหตุดี บัมเบอรี่ หรือว่ากล่องนี้เขาเก็บไว้แล้ว ธรรมชาติเก็บไว้แล้ว ทำเถอะค่ะ แม้ทำเพียงวันเดียว ก็ยังดีกว่าบ่ได้ทำ อันนี้เรามีโอกาสมาก เราเป็นมนุษย์ เรามีลมหายใจอยู่ มีชีวิตร่างกายที่ดีอยู่ค่ะ ทำเลยค่ะ นี่ล่ะ จิตดวงนี้พบแล้ว พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แม่ชีก็เอามาบอกต่อค่ะ มาขยายต่อนะคะ นี่แหละค่ะ แม่ชีพบแล้ว แม่ชีก็มาขยายต่อ ต่อไปกำลังจะมากขึ้นมากขึ้นโดยอัตโนมัติ นี่แหละค่ะ โอ้ พระธรรมต้องสร้างกำลังค่ะ พอสร้างกำลังมากแล้วเพิ่นจะทำงานเอง พระธรรมเพิ่นจะมีกำลังมาก ทำงานขนมาหมดอะค่ะ กองทัพธรรม พลังธรรม นี่แหละค่ะ เพิ่นจะขนมาหมด กิเลสนี้มันก็ไม่ธรรมดา มันก็ขนมาหมดเหมือนกัน มันก็ทุกวิถีทางค่ะ แต่ทำไปทำไปถ้ากำลังเรามาก บ่สู้พระธรรม เดี๋ยวมันก็หนีไปหมด นั่นแหละ เห็นไหมคะ ครูบาอาจารย์ท่านสู้จนหมดนะคะ นั่นแหละ บ่ต้องกลับมาเกิด แต่ว่าแต่ละดวงจิตก็ยากอยู่ เพราะหลงกลมาร ทำไปทำไปยังไม่ถึงไหนพัดหยุดค่ะ ถ้าทำถึงพระโสดาบันแล้ว ถ้าจิตนี้เข้าถึงพระโสดาบันแล้วก็บ่หยุดแหละค่ะ แต่อันที่หยุดเพราะยังเข้าไม่ถึงนั่นแหละค่ะ เพราะว่ายังเดินทางไม่ถึง ก็เลยหยุด เดินทางไปกลางๆ เล็กๆ น้อยๆ พัดอยากเห็นผล พอไม่เห็นผลบอก โอ๊ย ทำไปทำไม ทำไปก็เหนื่อย แล้วก็ไม่เห็นอะไร ไม่มีอะไร ก็ยังทุกข์อยู่ เพราะว่า ก็หยุด นั่นแหละค่ะ ถึงยังไม่เห็นอะไร ก็หยุดแล้ว มากมายค่ะ เพราะว่าบางคนบางท่านเพิ่นก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ จะทำยังไงเป็นยังไง ก็ฟังอันนั้นอันนี้แล้วก็ไปตามนั้นตามนี้ ไปตามครูบาอาจารย์ท่าน ที่ท่านเล่าสภาวะของท่านให้ฟัง ก็อยากเป็นท่านนั้นท่านนี้นั่นแหละค่ะ โอ้ ท่านนั้นท่านนี้ว่าอย่างนี้ ท่านนั้นไม่ถูก ท่านนี้ถูก เพราะว่า นั่นแหละ เพราะจิตดวงนี้ กิเลสนี้มันหลอกลวง นั่นแหละ อันนั้นสมบัติของท่านที่ท่านเล่า ท่านอยากเป็นเหมือนท่าน ค่ะ อยากเป็นเหมือนท่านนั้นท่านนี้ ไม่ได้เป็นพัดเลิกแหละ โอ้ย ไม่ได้เป็น ไม่ถึงสักที เพราะว่า ค่ะ อันที่จริงบ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ กลับมารู้สึกตัวอย่างเดียว เดี๋ยวก็เป็นค่ะ เดี๋ยวสมบัติของเราจะเกิดขึ้นอีกค่ะ สมบัติของเราอย่างเห็นเองรู้เอง นั่นแหละคือสมบัติของจิตดวงนี้ จิตดวงนี้ต้องสร้างสมบัติขึ้นมาเอง เห็นเองรู้เองค่ะ แต่ก็ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นละ จะได้เห็นเอง รู้ตาม เห็นตาม รู้ตามพระพุทธเจ้าของเรา ค่ะ นี่แหละค่ะ ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนนั่นแหละถึงจะเห็น จะรู้ตามเห็นตาม หลุดพ้นตาม นี่แหละค่ะ ที่ว่าเห็นเองด้วยก็เห็นด้วยจิตดวงนี้ค่ะ ถ้าบ่ทำก็บ่เห็น ต้องจิตดวงนี้ทำเองถึงจะเห็น แต่ก็ ต้องปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือทางตรง กลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธนี่แหละค่ะ ปฏิบัติตามแล้ว เดินตามแล้ว เราจะต้องเดินตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เอาสติกลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ย บางท่านบอกว่า อ้าว พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้พุทโธค่ะ แต่ท่านสอนว่าให้เอาสติไว้ในกาย อย่าเอาสติห่างออกจากกายนะลูก ค่ะ นี่แหละคือคำสอนของพุทธเจ้า อานาปานสติ แต่ว่าทีนี้ครูบาอาจารย์ของเรา ท่านก็เห็นว่าบางจิตบางดวง เพิ่นจะยาก เพิ่นสับสนว่าจะทำยังไงจะเห็นลมหายใจ ครูบาอาจารย์ของเราท่านที่หลุดพ้นไปแล้ว ท่านก็เห็นแล้วว่าสิ่งนี้ดีคือกลับมาเอาสติผูกไว้กับพุทโธ พุทโธ พุทโธก่อน นี่แหละค่ะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราที่ท่านหลุดพ้นไปแล้ว ท่านเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี ก็เอามาบอกต่อค่ะ นี่แหละค่ะ นั่นละอุบายของครูบาอาจารย์ท่านค่ะ ถ้าจิตดวงใดอยากทำก็ทำค่ะ ทำลองดูนะคะ ถ้าจิตดวงใดเห็นลมหายใจเลยก็อยู่กับลมหายใจเลย ถ้าจิตดวงใดยังไม่เห็นลมหายใจก็พุทโธ พุทโธ พุทโธ เอาสติกลับมาผูกไว้กับพุทโธ พุทโธค่ะ เดินไปก็พุทโธ พุทโธ พุทโธ แต่อย่าเคร่งเครียด แค่ล้มแล้วลุก ล้มคือลืมไป ลืมไปแล้วก็กลับมา ลืมไปแล้วก็กลับมา นั่นแหละค่ะ ปฏิบัติแล้ว แล้วก็จิตบางดวงเพิ่นก็มีของเก่ามากแล้วล่ะค่ะ เพิ่นก็มาปฏิบัติต่อ นี่ละ มาเว้าทุกวัน เพื่อเป็นกำลังใจ อันที่จริงก็จิตดวงนั้นแหละปฏิบัติเองค่ะ ปฏิบัติเถอะค่ะ ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคืออะไร
แค่เพิ่นได้ยินเพิ่นก็อยากปฏิบัติแล้วแม่
ค่ะ เอาสติตั้งไว้ในกายบ่อยๆ กลับมาที่กายบ่อยๆ นั่นแหละค่ะ อย่าเอาสติห่างออกจากกายนะ อย่าเอาสติห่างออกจากลมหายใจนะ กลับมาที่ลมหายใจบ่อยๆ นะ ท่านสอนแบบนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ
คนที่ชื่อมะนาวสู้ไปเวทนาไปด้วยนะ นั่งฟังแม่ไปด้วย
ค่ะ
แม่จ๋า ตอนนี้
<laughs>
จิตเห็นแล้ว
โอ้
ความไม่เจ็บขา ทั้งๆ ที่มันทำงานบีบคั้นอยู่ คลายความไม่โกรธผู้อื่น
นั่น นี่แหละธรรมได้เกิดขึ้นแล้ว นี่แหละวิปัสสนาเกิดแล้ว
เพิ่งรู้สึกวันนี้ค่ะ
นั่นละ สาธุด้วย สาธุด้วย นี่ละ ขนหัวลุกเลยค่ะ รับรู้กันแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละ แล้วก็จะเห็นไปเรื่อยๆ ค่ะ จะเห็นไปเรื่อยๆ แต่อย่าถอยนะ การู้แล้วว่าเพิ่นไม่ถอยแล้วล่ะ เป็นกำลังใจให้ นี่แหละจะเห็นพระธรรมจะเกิดมากขึ้นมากขึ้นค่ะ วิปัสสนา
อยากให้เห็นเองนะแม่
ค่ะ เพิ่นจะเห็นเองของเพิ่นด้วยสภาวะนั้นค่ะ นั่นละ ดีแล้ว
เห็นกับรู้ต่างกันนะ
ค่ะ เริ่มมีปัญญาแล้วค่ะ เพิ่นเห็นข้างในละ เห็นกันและกันแล้ว เห็นกิเลสแล้วค่ะ เห็นกันและกันแล้วค่ะ
นี่แหละสู้กับอันนี้นะแม่
สู้กับอันนี้แหละค่ะ ปฏิบัติธรรมก็สู้กับอันนี้แหละค่ะ สู้ไปค่ะ แม่น่ะสู้มาเป็นปีๆ สู้เวทนานี่ค่ะ แต่ปฏิบัติอย่างอื่นก็มากมายหลายปี แต่มาสู้เวทนาปีเดียว
ขนลุกค่ะแม่
รับกันแล้วค่ะ รับรู้กันแล้ว ข้างในเพิ่นรับรู้กันแล้ว นี่แหละ เราเคยปฏิบัติร่วมกันมาสายเดียวกัน อันเดียวกัน คือแต่ละท่านก็ปฏิบัติมา ก็สตินั่นแหละค่ะ แต่ว่าด้วยการจะ
เอาพลัง
สู้นี่ค่ะ เอาพลังนี่คือแม่ก็สู้เวทนาค่ะ แต่ปฏิบัติก็คืออันเดียวกันค่ะ สติ ท่านใดก็ต้องมีสติก่อน เอาสติไว้ที่กาย ต่อไปเพิ่นก็จะเห็นสติปัฏฐานสี่ คือเวลาเพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นก็จะเห็นว่า โอ้โห อยู่ลมหายใจคือเอาสติตั้งไว้ที่กายค่ะ นั่นละกาย เวทนา ต่อไปจิตนี้ก็จะดูเวทนาว่าเวทนาเป็นอย่างไร นี่แหละกาย แล้วดูกายก็คือเอาสติตั้งไว้ที่กาย ก็คือตั้งที่ลมหายใจ แล้วก็ดูเวทนา แล้วก็ดูจิตว่าอะไรเจ็บ จิตเจ็บหรือกายเจ็บ แล้วก็เป็นมรรคค่ะ เป็นมรรคเป็นผลค่ะ เก็บมรรคเก็บผลแล้วค่ะ
เริ่มทยอยเก็บ
ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ ค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ
ทุกวันทุกวันนะแม่
ค่ะ ทำบ่อยๆ ทำอันเก่านี่แหละค่ะ ทำอันเก่านี่แหละมะนาว
ไม่ต้องสนใจอะไร
ไม่ต้องสนใจ ทำอันเก่านี่แหละ เราจะเพิ่มเวลานะ เพิ่มเวลา 1 นาที วันละ 2 นาที นาทีเดียวก็แทบตาย มันเจ็บนะคะ <laughs> เราต้องเพิ่มอย่าถอยนะ เพิ่มเวลา 1 นาทีก็ยังดี แล้วก็เวลาว่างก็เข้าบ่อยๆ จะได้มีประสบการณ์มากๆ ถ้าว่างตอนไหนก็เข้าไปเลย ว่างตอนไหนเข้าไปเลย เข้าไปสู้
เรียนรู้เองเลย
ค่ะ เรียนรู้เอง จะสู้เอง ต้องเข้าไปสู้บ่อยๆ ถ้าว่าง ถ้ามีเวลา
เชียร์อีกแรง
แม่ชีก็เชียร์อยู่ข้างๆ เวทีนะ ให้กำลังใจให้พลังด้วย
ท่านหนึ่งว่า น้อมกราบสาธุครับ ผมทำมาได้เดือนแล้ว ดีมากครับ
นั่นละ โอ้ ดีมากเลย ทำต่อไปค่ะ สาธุ ทำต่อไป นี่แหละลูกของพระพุทธเจ้าตัวจริง เราเป็นลูกของพระพุทธเจ้าแล้ว เราอย่าถอย เราต้องสู้กับมารให้ได้ อย่าเป็นทาสของมาร ทาสของมันคือทาสของอารมณ์ ถ้าเรามีพระธรรมค่ะ เราก็ไม่เป็นทาสมัน จะเป็นทาสของมันน้อยลงน้อยลง ด้วยกำลังของพระธรรม รู้ทันมัน นี่ละ พระธรรมเนี่ย สตินี่ละค่ะ สมาธิปัญญารู้ทัน รู้ทันไว เข้าไว เข้าไว เข้า ก็เป็นทาสมันน้อยลง น้อยลง ผลสุดท้ายมีกำลังของพระธรรมมากขึ้น โอ้ย ต่อไปมันก็ถอยไป ถอยไปละค่ะ กิเลสมารนี่มันสู้พระธรรมไม่ได้ ถอยไป ถอยไป มันก็หนีไป ตายไป ตายไป หมดไป นั่นละ ทำต่อไป เดี๋ยวจะเห็นผลมากขึ้น
คุณมะนาวว่ามันแยกกันทำงานค่ะ มีความอดทนเฝ้าดู สัจจะ ความเพียรค่ะ
นี่ล่ะ
ทำอยู่ค่ะ ยังไม่ถึงชั่วโมง ยังไม่ถึงเวลาเก่า
ค่ะ
วันนี้สู้ๆ
ค่ะ สู้ๆ นะ ทำต่อไป โอ้ย เพิ่นมีปัญญาแล้ว ค่ะ นี่ล่ะ วิปัสสนาเกิดแล้ว เพิ่นเห็นแล้ว เพิ่นแยก เพิ่นดูว่าอะไรทำงานยังไง นี่ล่ะ
แค่เฝ้าดู
ค่ะ เฝ้าดู ค่ะ ดูอยู่ว่าอะไรทำงาน นี่แหละ ต่อไปก็หยุดกับสติปัฏฐานสี่ เจ็บเท่าไหร่เพิ่นก็จะดู เอากลับมาที่ลมหายใจแล้วก็จะดูเวทนา มันจะวิ่งไปดูเวทนา แล้ววิ่งไปดูเวทนาแล้วก็วิ่งไปดูจิตค่ะ เวทนาค่ะ กาย เวทนา จิต ธรรม ธรรมนั่นแหละคือมรรค เป็นธรรม นี่แหละรวมก็เป็นมรรค นี่แหละค่ะ เก็บมรรคไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ เก็บมรรคเก็บผล เก็บมรรคไปเรื่อยๆ เก็บมรรคจะเป็นผล โสดามรรค โสดาผล พระสกิทามรรค สกิทาผล อนาคามีมรรค อนาคามีผล ค่ะ อรหันตมรรค อรหันตผล นั่นละจบ
นั่นคือเป้าหมาย
ค่ะ นั่นคือเป้าหมายของเรา อรหันตผล
แต่เราก็ต้องทำตรงนี้เนาะ
ค่ะ นั่นละ สุดยอด จบแล้วก็บ่ได้ทำงานอย่างนั้น บ่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องสู้อะไรละ
ไม่มีคู่ต่อสู้
จบ ไม่มีคู่ต่อสู้ แล้วก็ไม่มีอะไรจะสู้ เพราะว่าจบแล้ว หมดแล้ว
เหมือนเรียนจบแล้ว
ค่ะ เรียนธรรมะนี้ ปฏิบัติธรรมนี้จบได้ แต่เรียนทางโลกบ่มีวันจบ เรียนจนตายก็บ่จบค่ะ เดี๋ยวด็อกเตอร์นั้น เดี๋ยวด็อกเตอร์นี้ ถ้าพระธรรมปฏิบัติธรรมนี้จบ บ่ต้องกลับมาเกิดเลย ทำได้นะมะนาว